สวัสดีค่ะ พี่อัชราวดีชูยิ้มพาณิชย์ค่ะ จะมาแนะนำเรื่องการจัดการสารเคมี คลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 นะคะ พูดถึงเรื่องระบบบริหารจัดการสารเคมีค่ะ ตอนนี้น้องๆทุกคนก็รู้จักกับสารเคมีมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดหรือประเภทของสารเคมี เครื่องหมาย ระดับอันตรายของสารเคมี เอกสารข้อมูลความปลอดภัยนะคะ หรือว่า SDS ข้อปฏิบัติในการใช้งานการจัดเก็บการทำความสะอาดของสารเคมีนะคะ เพื่อให้เราทำงานกับสารเคมีเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ เราสังเกตใช่ไหมคะว่าสารเคมีที่เราซื้อมาใช้ในห้องปฏิบัติการ ก็จะมีขวดทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ขวดใหญ่เราจะอ่านฉลากได้ง่าย แต่ขวดเล็กมันจะอ่านฉลากค่อนข้างยากนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานกับสารเคมีเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้น เราก็จะต้องมีวิธีการบริหารจัดการกับสารเคมีที่เรามีอยู่ค่ะ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดทำระบบบริหารจัดการสารเคมีขึ้นนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานผู้ที่ทำงานกับสารเคมีได้มีความมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยในการปฏิบัติงานค่ะ เมื่อมีสารเคมีเข้ามาในห้องปฏิบัติการ เราจะทำการจัดแยกประเภทสารเคมี มีการจัดเก็บ แล้วก็การจัดทำฐานข้อมูลสารเคมีที่เรามีไว้ในห้องปฏิบัติการค่ะ ในการจัดแยกสารเคมีในห้องปฏิบัติการ เราจะแบ่งตามสถานะของสาร ก็คือของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สนะคะ แล้วก็จะพิจารณาถึงลักษณะของความเป็นอันตรายของสารเคมีนั้นๆนะคะ แล้วก็แบ่งประเภทให้ชัดเจนนะคะ เมื่อเราทำการแยกประเภทของสารเคมีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการเก็บข้อมูลนะคะ ทั้งในรูปของ Hard Copy และก็ Electronic File นะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลสารเคมีที่เรามีอยู่ได้นะคะ ในส่วนของขวดสารเคมีเอง อย่างที่บอกไว้ ขนาดของขวดที่แตกต่างกัน จะส่งผลให้การอ่านฉลากสารเคมีเนี่ยยากหรือง่ายต่างกัน เพราะฉะนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการดูสัญลักษณ์อันตรายนะคะ เราได้ใช้โค้ดสีจะติดไว้ที่ขวดนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ทราบในเบื้องต้นว่า สารเคมีชนิดนี้มีคุณสมบัติอย่างไร มีความเป็นอันตรายอย่างไรค่ะ โค้ดสีที่เราใช้เพื่อแยกคุณสมบัติของสารเคมีจะมีอยู่ด้วยกัน4สี ได้แก่ สีแดง หมายถึงสารไวไฟ สีขาว สารกัดกร่อน สีเหลือง สารไวปฏิกิริยา สีน้ำเงิน หมายถึงสารที่มีอันตรายต่อสุขภาพ เราจะติดสติกเกอร์สีที่ขวดสารเคมี เพื่อให้ผู้ใช้งานได้ทราบในเบื้องต้นว่าสารเคมีที่กำลังใช้งานอยู่นั้น มีความอันตรายอย่างไร เวลาจัดเก็บต้องจัดเก็บแบบใดนะคะ สีแดงหมายถึงสารเคมีที่มีความไวไฟนะคะ ส่วนสีแดงคาดขาวหมายถึงสารเคมีที่มีความไวไฟพิเศษ สีเหลืองหมายถึงสารเคมีทำปฏิกิริยา ถ้าเป็นเหลืองคาดขาวหมายถึงสารเคมีทำปฏิกิริยาพิเศษ สีขาวหมายถึงสารกัดกร่อน สีขาวคาดดำหมายถึงสารเคมีกัดกร่อนพิเศษ สีน้ำเงินหมายถึงสารเคมีที่มีอันตรายต่อสุขภาพ และสีเขียวหมายถึงสารเคมีปกติค่ะ ในภาพที่น้องๆกำลังเห็นเป็นตัวอย่างของห้องปฏิบัติการเคมี เป็นห้องเก็บสารของห้องปฏิบัติการเคมีนะคะ จะเห็นว่าเรามีการติดฉลากที่ขวดสารเคมีตามโค้ดสีที่ได้บอกน้องๆไปนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ สีแดงก็คือสารเคมีประเภทไวไฟนะคะ สีน้ำเงินเป็นสารเคมีอันตรายต่อสุขภาพ สีเขียวหมายถึงสารเคมีปกติ แต่อย่าลืมนะคะ ถึงแม้เราจะติดสีเขียว แต่สารเคมีทุกชนิดก็ยังมีอันตรายอยู่ จะมากจะน้อยก็ยังอันตรายนะคะ สีขาวคาดดำหมายถึงสารเคมีกัดกร่อนพิเศษ สีเหลืองสารเคมีไวต่อปฏิกิริยา สีขาวเป็นสารกัดกร่อนนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราติดฉลากที่ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชั้นที่เราเอามาใช้สำหรับวางขวดสารจัดเก็บ เราก็จะติดแถบสีด้วยเช่นเดียวกัน โดยจะใช้สีเดียวกับขวดสารนะคะ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานได้ทราบว่าในการจัดวางสารเคมีเนี่ยจะต้องวางตำแหน่งใดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานเองค่ะ สำหรับข้อควรระวังนะคะที่พี่จะเตือนอีกครั้งหนึ่งก็คือ ในการจัดเก็บสารเคมีประเภทของเหลวไวไฟหรือติดไฟในห้องปฏิบัติการ เราจะต้องกำหนดปริมาณสูงสุดที่จัดเก็บได้นะคะ เพราะว่าสารเคมีไวไฟหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ มันจะทำให้สถานการณ์นั้นยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่ เพราะว่าตัวเขาเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนั่นเองและที่สำคัญที่เราจะหลงลืมไม่ได้เลยก็คือ สารเคมีประเภทไวไฟกับสารเคมีประเภทไวปฏิกิริยา ห้ามวางใกล้กันเด็ดขาดนะคะ น้องอย่าลืมนะคะ ตัวหนึ่งติดไฟง่าย อีกตัวหนึ่งช่วยให้ไฟติด ถ้าสองตัวนี้วางไว้ใกล้กัน กรณีเกิดอุบัติเหตุมีประกายไฟเกิดขึ้น เปลวไฟจะยิ่งลุกลามรวดเร็วอย่างที่เราไม่ทันคาดคิด ความเสียหายก็จะรุนแรงมากขึ้นนะคะ หรือจำง่ายๆนะคะ สติกเกอร์สีแดงห้ามวางใกล้กับขวดสารที่ติดสติกเกอร์สีเหลืองจำได้นะคะ หากเรามีสารเคมีที่มีความไวไฟสูง หรือขวดที่ติดสติกเกอร์สีแดงคาดขาวนะคะ เราจะต้องจัดเก็บอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ อาจจะต้องเก็บเขาในตู้เย็นนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เขาติดไฟได้เองอัตโนมัติ เนื่องจากว่าสารที่ติดสติกเกอร์สีขาวคาดแดงจะมีความไวไฟสูง หรือว่ามีจุดวาบไฟต่ำนะคะ ถ้าวางไว้ที่อุณหภูมิร้อนแบบบ้านเราเนี่ยโอกาสที่จะลุกติดไฟได้เองก็จะมีสูงนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ได้นะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างที่เราไม่คาดคิดทีเดียวค่ะ จะเห็นนะคะว่าสารเคมีที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการล้วนแล้วแต่เป็นสารที่เป็นอันตราย แต่เมื่อเราผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสารเคมีแล้วนะคะ อ่านฉลากสารเคมีเป็นนะคะ รู้จักสัญลักษณ์อันตรายนะคะ รู้จักระดับอันตรายของสารเคมีนะคะ รู้จักประเภทของสารเคมี และเราก็มีเอกสารความปลอดภัยสารเคมีนะคะ หรือว่า SDS นะคะทำให้เรามีความมั่นใจทำงานกับสารเคมีมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราหลีกเลี่ยงจะทำงานกับสารเคมีไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเรารู้เท่าทันว่าสารเคมีมีอันตรายอย่างไร เราก็จะสามารถทำงานกับสารเคมีชนิดนั้นได้อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ อุบัติเหตุป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทขอบคุณค่ะ